นี่คือรถแท็กที่มีมูลค่ากว่า สี่สิบห้า ล้านบาท และผมจะนำมาแจกให้กับคนในประเทศลาสซิตี้ โดยคนที่จะได้รับแท็กจะต้องผ่าน หก ภารกิจสุดโหด เดี๋ยวเราเดินทางไปหาผู้โชคดีที่จะได้เล่นกิจกรรมนี้กันดีกว่าครับ คือกล้าทำไหมครับ ถ้ารับไปแล้วนะ ก็ต้องคือต้องทำให้ได้นะครับ ไม่มียกเลิกกลางคัน ไม่งั้นผมจะแทงแล้วห่อพวกคุณครับ คือ หก ภารกิจต้องทำให้ได้นะครับ
กล้าไหมครับ ถ้าไม่กล้าไม่เป็นไรครับไม่ว่ากัน
ขอฟังภารกิจได้ไหมครับ
อ่ะผมจะ spoil สองอย่างแรกแล้วกันครับ อย่างแรกก็คือแค่จีบสาวด้วยคำคมหนึ่งคำคมครับ อย่างที่สองทำตัวเออเออเปอร์เปอร์โรคจิตหนึ่งนาทีอะไรประมาณนี้ครับ
ทำตัวแบบปัญญาอ่อนใส่คนอื่นนะครับ
ใช่ครับ อันนี้ผม spoil แค่สองข้อก่อนนะ
เออแค่หนึ่งทีเองไม่เป็นไรหรอกมา
ผู้เข้าแข่งขันมีทั้งหมดสองคนดังต่อไปนี้
ผมแท็กซี่ลาซิตี้ครับผม
แท็กซี่ลาซิตี้ผู้มากับความดี
ผมแสงโซฮันครับ
แสงโซฮาน bad boy ผู้หล่อเหลาภารกิจที่หนึ่งจีบสาวด้วยหนึ่งคำคมภารกิจอย่างแรกเลยคือให้พวกคุณสองคนเนี่ยไปจีบสาวด้วยหนึ่งคำคมครับและถามผู้หญิงว่าผ่านหรือไม่อันนี้ง่ายๆครับลองลองดูครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อหมูไม้ครับ
มีค้อนไหมอ่ะ
มันจะไปมีได้ไงมึงก็ถามแปลกๆนะ
อ๋อแต่ผมมีค้อนนะค้อนมีให้ทุบแต่รักนะจุ๊บจุ๊บมีให้เธอ
มีคนที่ผ่านเดียว
ใช่ใช่คนนี้ผ่านมาผ่านเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ครับแต่คุณบอกว่าเมื่อกี้จุ๊บจุ๊บมาจุ๊บก่อนได้ไหม
เธอชอบไหมเบตาดีนอ่ะ พอดีว่าเราอยากให้ส้นตีนเธอ
อ้าว อ้าว
ภารกิจที่หนึ่งผ่านทั้งสองคนซึ่งภารกิจที่หนึ่งและสองผมจะทำเพื่อให้มันง่ายมากๆเพราะผมจะให้ทุกคนผ่านนั่นเองฮะตั้งแต่ภารกิจที่สามถึงหกนี่เลยคือของจริงแต่เดี๋ยวเราไปดูภารกิจที่สองกันก่อนดีกว่าครับภารกิจที่สองทำตัวปัญญาอ่อนหนึ่งนาทีทำตัวเอ๋อโรคจิตหนึ่งนาทีครับ
ครับผมได้ครับ
โรคจิตโรคจิตนะครับขอแบบปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
แป๊บนึงนี่ยัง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 จบเวลาแป๊บจบเวลาแป๊บ
ผมเออผมเออต่อยผมหน่อยต่อยผมหน่อยผมจะเศร้าเออเร็ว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 
ครับ
เร็วพี่
คนเอ๋อที่ไหนบอกว่าตัวเอง
ต่อยผมหน่อยต่อยผมตายเร็วเร็วพี่
ไปครับครบครบครบหนึ่งนาทีแล้วพอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว
โอเคครับ
ว่านะแม่งเลื้อนกับเอ๋อนี่มันเส้นบางๆเหมือนกัน
ภารกิจที่สามทำงานนักฆ่าให้สำเร็จสามคดี
ภารกิจที่สามนะครับให้ทำงานนักฆ่าสามคนครับสามศพครับ
ฆ่าใครก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าแบบฆ่าเสร็จแล้วแล้วก็ถ่ายส่งมาทางโทรศัพท์ผมครับ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะไอ้ฆ่าอย่างงี้มันจะไอ้นี่หรือเปล่าแบบเขาเรียกว่าอะไรฆ่าแบบฆ่ามั่วไม่มี story อะไรเงี้ยอยู่ไปแข่งเขาเลยอะไร
ใส่หน้ากากด้วยนี่เนี่ยเนี่ยใส่หน้ากาก
ใส่หน้ากาก
ปล้นไง
เออนั่นแหละ
สามศพอ่ะแต่แทงเฉยก็ได้ไม่ต้องปล้นก็ได้
ถ้าจะออกปล้นมันจะตรงกับภารกิจที่สี่พอดีครับออกปล้นสามคดี
อ๋อออกปล้นโอเค
ใช่ครับงั้นภารกิจสามกับสี่รวมกันไปเลยก็ได้ครับซึ่งภารกิจที่สี่มันจะเป็นการออกปล้นและมันตรงกับภารกิจที่สามพอดีเดี๋ยวผมจะมัดรวมภารกิจที่สามและสี่รวมเป็นออกปล้นคนและฆ่าจำนวนทั้งหมดสามศพระยะเวลาการทำภารกิจสิบนาทีเพียงเท่านั้นที่มาแล้ว
เฮียเร็ว
มันเร็วไปปะวะ
เฮียเรื่อง
เออกลางข้างถนนเลยไม่ฆ่าผู้หญิงด้วย
จีบสาวไม่เก่งไอ้สัส
ฟูเลียแดงอ่ะพี่ฟูเลียเอ้ยฟูเลียชมพูอ่ะ
มันบ้าหรือมันเลี้ยงเราดี
ๆมันบ้ามันบ้า อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่
ใช่เหรอใครอ่ะเนี่ย
รอบนี้เป็นผู้หญิง
เดี๋ยวมันโดนตามกระทืบแน่กูว่า
ผู้หญิงขับแลมโบ
ขับแลมโบ
เออ
อันนี้ใครเนี่ยอันนี้ของใคร
มันฆ่าสองเลย
เดียวมัน
ไอ้เหี้ยแลมโบเลยนะ
ไอ้เหี้ยมันงานรีบจัดอะมันแทงหมดเลยเหรอ
และแล้วเราก็ได้ผู้ชนะนะครับนั่นก็คือพ่อหนุ่มแท็กซี่ใจดีเดี๋ยวผมจะต้องส่ง location ให้มันเพื่อมาหาผมที่นี่
เฮ้ยงานเสร็จเร็วจัดแต่ไม่ถึงห้านาทีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บ
คนหนึ่งยังไม่ได้เหรอ
นี่มันนักฆ่าของแท้ว่ะมาแล้วเว้ยเฮีย
เอาไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ฆ่าครบก่อนเหรอวะ
ครับผมเรียบร้อยเรียบเรียบร้อยครับผม
เฮ้ย
ใช่หรอ
เขาไล่กระทืบอยู่ครับแต่ผมขับคันนี้มาผมได้รถของเขามาสีชมพูคันหนึ่ง
เฮ้ยใช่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 นี่ตามรูปที่ส่งเลยพี่
เฮ้ย
ของจริง
ไอ้ผู้หญิง
เอามาจอดตรงนี้นะแล้วเราก็อยู่ตรงนี้
โคตรเฮียเลยสัตว์
และในตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นซึ่งการออกปล้นนะครับมีโอกาสโดนอุ้มเอ๋อและของหายได้ครับในตอนนี้แสงโซฮานถึงคราววิกฤตแล้วฮะ
มันไม่รับใช่ไหม
มันไม่รับพี่
ชัดเจน
เป็นสัญญาณที่ไม่สัญญาณที่ไม่ดีหายละ
อีกหนึ่งนาทีชิบหายแล้วตรงนี้ผมเอาบัตรประกันให้มันหน่อยดีกว่า
เย้ย
ไม่ทันละ
ตายห่า
เรียบร้อยแล้ว
ตายห่า
พวกเราสามารถคาดเดากันได้เลยว่าคุณแสงโซฮานเนี่ยตกรอบแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากผมโทรไปก็ไม่รับน่าจะตุยอยู่นั่นเองครับและเดี๋ยวผมจะมาบอกภารกิจต่อไปกับคุณแท็กซี่ลาซิตี้กันก่อนเลยดีกว่าภารกิจต่อไปเลยก็คือผมจะให้คุณเนี่ยไปสังหารคนต่อหน้าพวกผมหนึ่งคนครับเดี๋ยวผมจะตามไปดูไม่เหมือนครั้งที่แล้วครับที่ให้ไปเองผมอยากรู้ว่าทำได้จริงหรือเปล่าครับ
ได้ครับ
แค่คนเดียวครับ
ได้ครับ
ในระหว่างที่ผมกำลังบอกภารกิจคุณแสงโซฮานก็โทรมาพอดีฮะ
รอสักครู่นะครับ
ฮัลโหลครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งโลให้เราล้มเหลวนะเรา fail นะ
โดนโดนลุมสี่
โดนลุมสี่เลยเหรอ
โอ้ย
แสงโซฮานตกรอบและภารกิจที่ผมจะมอบหมายให้แท็กซี่ลาซิตี้ต่อไปคือให้ไปสังหารคนหนึ่งคนต่อหน้าพวกผมในเวลาสองนาที
เอาละครับจังหวะนี้
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว
วิ่งผ่านวิ่งผ่าน
ไปพูดว่ะ
เดี๋ยวมันโดนกระทืบพอดูนะมันจะโดนกระทืบแน่ถ้ามันแทงคนเดียว
เฮ้ยแทงแล้วอ่ะแทงแล้วแทงแล้ว
กูบอกแล้วมันโดนกระทืบ
แตงโมแตงโม
คนยืนคนเดียวไม่
เหี้ยดงซอมบี้แบบโคตรเยอะ
เหี้ยคนยืนคนเดียวไม่เอา
เคลียร์ทีหลังแล้วกัน
คนยืนหลายคน
โอ้โหโดนโด่งเต็มเลยแต่มันก็กล้านะพี่มันมันไม่เบิกรถเตรียมการไว้วะพี่
แต่มันประมาทไงเป็นนี่จะเลือกแทงคนเดินคนเดียวนะเดียวๆอ่ะ
เออ
ไม่ไปเดินเป็นกลุ่มอย่างนั้นอ่ะมันก็น่ารู้แล้วว่าเพื่อนมันปะวะ
ไม่แทงคนยืนกันเป็นกลุ่มเยอะ
โดนหมดโดนหมด
เอาแล้วไอเคเอ้าแล้วทำไมไปปล้นอย่างนั้นนะ
พี่มจีพี่ไอไอโจรนี้ป้าที่ที่ปล้นพี่อ่ะใช่ป่ะที่พี่จำได้อ่ะ
โอ้ยปล้นปล้นยับเลยพี่มีของโคตรเยอะไอ้เนี่ย
เดี๋ยวมันนี่
จัดการเอง
เอ้ยผมผมขอจัดการได้ไหมอ่ะมันมันมันปล้นพี่ผมอ่ะ
จัดไปเลยครับพี่
นี่มันมันปล้นมันปล้นมีดด้วยไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ผมขอสบู่แล้วกันว่ะไม่มีสบู่อาบ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัวนะ
จัดไปเลยครับจัดไปเลย
นะครับขอบคุณครับแม่งปล้นพี่กูเดี๋ยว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  เอ๊ะหนุ่มโดนอะไรบ้างเนี่ย
โอ้โหโดนไปเยอะเลยครับ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
อ๋อมีของเหมืองแล้วก็สบงสบู่แล้วก็กาแฟกาแฟให้ลูกค้าอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
แต่แต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไร
ซึ่งภารกิจที่หนึ่งถึงสี่ก็ผ่านไปได้โดยไม่มีปัญหาอะไรเลยฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจต่อไปกันเลยดีกว่าฮะภารกิจที่ห้าลักพาตัวรองผบตำรวจภารกิจต่อไปเลยไหม
ได้ครับผมพร้อมครับ
ต่อไปเลย
เนี่ยพร้อมทุ่มหมดตัวเลยมา
ลักพาตัว รองผบตำรวจ
ครับผมได้ครับ
ภารกิจสุดท้าย
กินกาแฟ
และชุบมันเรียกค่าไถ่หนึ่งแสนเมื่อมันให้แล้วเราฆ่ามันแล้วก็ห่อ
แต่ผมยังไม่มีห่อเลยนะครับ
เดี๋ยวผมห่อให้เอง
ได้ขอรับตื่นเต้นนะผม แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังมีความหวังเล็กๆก็คืออยากได้แท็กครับผม
สามสิบห้าล้าน สู้ไหมครับ
สู้ครับ
ภารกิจสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับผม
เอาละครับเดี๋ยวในตอนนี้พวกผมจะต้องเดินทางไปที่สถานีตำรวจเพื่อรอบสังหารไอ้รองผบตำรวจ
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วนะ
อุ้ยนู่นไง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 นู่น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 
ลองมาแทงกันนะ
นู่นน่ะนู่นน่ะเนี่ย คุยอะไรไปเนี่ยคุยอะไรไปเนี่ยมันจะแทงปะมันจะแทงปะ ในเขตสอนอเลยนะเว้ย มึงว่ามันจะแทงปะ
อืมขอเข้าไปสำรวจด้านในตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ
เชิญครับเชิญครับ
เฮ้ยมันมันล่อมันล่อจะเข้าไปแทงเฮ้ยมันล่อจะเข้าไปแทง
มึงสวนนะเต้ถ้ามันคว้างมึงสวนเลย
คุณตำรวจไม่
ให้เขาไปหาไม้เองเอ้ยหาไม้เองก็ได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยมันควักแล้วมันควักแล้วมันควักแล้วเฮ้ยโดนสวนโอ้โหไม้เดียวเลยไม้เดียวงานไวงานไว งานไวงานไว
มันแทงเลยว่ะ เอาดีๆ
ขับรอกันหน่อยดิกูดูทรงมันตื่นเต้นจัดเลย
มันกลัวจัดอ่ะ
ไอ้คุณตำรวจสตาฟครับเปิดไมค์เลยคุณตำรวจสตาฟครับ คุณตำรวจสตาฟ
ตำรวจสตาฟขอเสียงหน่อยครับ
ตอนตอนแรกเขาว่าไงครับ
เอ่อตอนแรกเขาถามว่าเอ่อ เขามาถามชื่อถามชื่อแล้วบอกตามหาม้าอะไรก็ไม่รู้
ภารกิจสุดท้ายเรียกค่าไถ่จำนวนเงิน หนึ่งแสนบาทและอุ้มรองผบจนเอ๋อขอถามความรู้สึกหน่อยครับรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผมรู้สึกแบบว่า กระหายเลือดดีครับ
กลัวไหมครับกลัวไหม
ห้าสิบห้าสิบแล้วครับตอนนี้คือภารกิจลุล่วงได้ได้แล้วครับ
อย่าลืมนะยังเหลือหนึ่งแสนบาทนะครับ
นี่คือใจมันมุ่งไงมุ่งแต่แท็กอ่ะไม่สนอะไรแล้ว
อ่ะต่อเลยของเอง
เด็ดดีว่ะเฮ้ย
เด็ดเลย
อันนี้ท่านผมทำไมครับ
คุกเข่าขอรับ
ตำรวจกลัวๆหน่อยครับ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยล่วงคู่อ่ะ
เฮียเลิฟช็อต
เฮีย
เริ่มช็อตนานเลยเฮียเริ่มช็อต
ผมจะปล่อยตัวคุณไปถ้าคุณให้เงินผมมาแสนหนึ่ง
แล้วผมไม่มีตังค์เหรอครับ
ไม่มีก็ต้องหาครับผม
จะให้ผมหาไงครับถ้าผมไม่มีตังค์
เอาดิโอนให้มันดิถามเลขเลย
กระเป๋าสี่สามเจ็ดครับผม
อ่าโอนให้มันดิ
กี่บาทครับกี่บาท
หนึ่งบาท
แสนครับ
โอนให้มันบาท
แล้วผมจะปล่อยตัวคุณไป
โอนโอนให้มันบาทหนึ่งดิ
สี่สามเจ็ดครับสี่สามเจ็ดครับ
มันคือมันมันพยายามแบบ
นี่นะครับรอหลอก
ดิโอนโอนให้มันหมดเลยดิโอนให้มันหมดเลยดิกูอยากรู้มันทำอะไรต่อดิ เอาโอนไปโอนไปโอนไปโอนให้มันหมดเลย
ครับผมขอบคุณครับ ครับพี่เขาจ่ายมาครบแล้วครับ
แทงแล้วห่อเขาได้เลยครับ
สู้สู้ดีสู้ อุ้ย
ว่าแล้วไอ้เหี้ย
ส่งส่งอุ้มอุ้มไปอุ้มไปแล้วขับรถเลย
เท่งมงเท่งมงตะลุ่มตุ่มมง
อุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป
ภารกิจไม่สำเร็จไหมเนี่ย
แล้วมันโดนต่อเลยไงไหวมันปิดงานนั่น รถที่มันเอามาด้วย
เย้
เฮียงานพลาดว่ะเฮีย
แท็กซี่ลาซิตี้ตกรอบเสียดายแทนจริงๆเลยนะครับเหลืออีกแค่ภารกิจเดียวเท่านั้นเองแต่มันจะขาดนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเติมให้เพราะว่าภารกิจสุดท้ายคุณขาดใช่ไหมล่ะเดี๋ยวผมเติมให้ครับ
ได้ครับ
จากแท็กเป็นแท็กซี่ครับ
นี่เลยครับนี่เลยครับนี่
เดี๋ยวผม
อีกคันหนึ่งไงจะได้แบบโอเคครับวันนี้ก็นั่นแหละครับถ้าเกิดพลาดตอนสุดท้ายจริงๆเออเนี่ย
เออ
ถ้าถ้าไม่พลาดคือผมไม่ต้องเติมนะจากแท็กคือได้แท็กเลยครับ
เก้าเดียวเท่านั้นเว้ย
เออ
ตอนอุ้ม
จากคันนี้กลายเป็นคันนู้นเลยอ่ะนู่นน่ะเห็นปะจากแท็กซี่อ่ะกลายเป็นแท็กเฉยๆเลยอ่ะ
ไอ แอล เอฟ
เสียดายอ่ะเราขาดไปภารกิจเดียวเอง
อ่าโอเคไหมครับโอเคไหม
ครับผม
ลองลองล็อกดูหน่อยครับเผื่อมีชาวบงชาวบ้านบอกผมโกงเนี่ย
นี่
ขอบคุณครับ
ปรบมือปรบมือครับปรบมือ
เอาเว้ยยินดีกับรถใหม่ด้วยเว้ยหนุ่ม
ยินดีครับ
ยินดีด้วยครับ
เนี่ยกินใหม่เลย
เหมือนเหมือนเขาคาใจนะพี่เขาไม่อยากขับรถออกไปนะ เขาคาใจอยู่นะ
โอเคว่ะ
แล้วครับแบบไม่แบบไม่อยากเหยียบเหยียบเหยียบคันเร่งเลยอ่ะ
<laughs>